หมอกแรงค่ะ หมอก อากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเพิ่ง 6 โมง จะ 6 โมงแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนเช้านะคะ บริเวณที่บ้านป้าอยู่นะคะ นี่ค่ะ น้ำค้างแรงมากเลยค่ะ เป็นหมอกควันขาวเต็มไปหมดแล้วค่ะ มองไม่เห็นภูเขาเลย อากาศเย็นค่ะ นี่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หมอกน้ำค้างแรงมากเลยค่ะ หมอกควันนะคะ อากาศดีค่ะ เย็นสบาย แต่ก็เริ่มแล้วล่ะค่ะ จากนี้ไปก็เริ่มจะหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าน้ำค้างจะมาเร็วนะคะ หนาวเร็วค่ะ ปกติแต่ก่อนก็ประมาณเดือนธันวามกรานะคะ เริ่มหนาวจัด อันนี้เริ่มแล้วค่ะ น้ำค้างน้ำหมอกนะคะ เป็นหมอกเป็นควันเต็มเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์ช่วยป้าบัวด้วยนะคะ ผิดพลาดประการอันใดก็อภัยด้วยนะคะ ติชมได้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์มาเยอะๆนะคะ ป้าชอบทำคอนเทนต์อย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าป้าไม่มีโอกาสนะคะ เพราะว่าภารกิจงานก็เยอะ ในไร่ในสวนงานก็เยอะนะคะ เราต้องไปตรงนี้ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ สวย สวยมากนะเจ้าเกาลัด มันจะชอบวิ่งออกมาไล่รถนะคะ อากาศรอบบ้านนะคะ จะเย็นสบายอย่างนี้นะคะ อากาศดีค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว จะสวย สวยมากเลยค่ะ เป็นเนินเขานะคะ ด้านในจะเป็นที่ป้าบัวเองนะคะ เป็นไร่ค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้ครอบคลุมนะคะ แล้วก็มีสวนมันข้างในค่ะ นี่ค่ะ นะคะมองไกลๆก็จะเห็นเป็นบ้านป้าบัวแวบๆแวบๆอยู่ข้างในนะคะ ป้าต้องเดินออกมาอยู่ถนนด้านนอกนะคะ เพื่อจะมาใส่บาตรอยู่ด้านนอกนะคะ นี่แหละค่ะ ห่างจากถนนก็ประมาณนี้แหละค่ะ ออกมาใส่บาตรต้องเดินออกมาอีกสักหน่อยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ สวัสดียามเช้า ทุกคนตื่นหรือยังคะ คงจะตื่นแล้วล่ะเนาะค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ต่างคนต่างไปทำภารกิจตัวเองนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เป็นนาข้าวของชาวบ้านนะคะ เพราะว่าป้าอยู่ระหว่างกลางทางนะคะ ตรงกลาง ทางนี้ก็คือไปทางอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ ทางนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งป้าจะกลับกล้องมาทางนี้นะคะ ทางนี้ก็คือทางเข้าหมู่บ้านกกตูมนะคะ หมอกแรงหมอกแรงทั่วเลยค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้จะมืดไปหมดแล้ว ตอนนี้ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าป้าจะเตรียมตัวรอใส่บาตรแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ อีกประมาณแป๊บหนึ่งท่านก็จะมาแล้วค่ะแต่ป้าจะถ่ายให้ชมอีกทีนึงนะคะ ฝากกดติดตามให้ป้าบัวด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่กดมาให้เป็นกำลังใจป้าบัวนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุบุญด้วยกันนะคะ